สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือเครื่องพิมพ์ UV DTF Gold Stamp ค่ะ มาพร้อมกับหัวพิมพ์ i3 2 4 หัวพิมพ์ค่ะ ที่สามารถพิมพ์ได้ทั้ง UV DTF และเคลือบทองครบจบในเครื่องเดียวค่ะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ และด้วยหน้ากว้าง 60 เซนติเมตรที่ทำให้คุณสามารถพิมพ์งานได้อย่างรวดเร็ว สีพิมพ์มากถึง 7 สีคือ C M Y K White วานิชเคลือบทองและวานิชเคลือบเงา ที่จะช่วยให้คุณสามารถพิมพ์งานได้หลากหลายรูปแบบ หน้าจอ Smart Control ใช้งานง่ายใครก็ใช้ได้ แต่จุดเด่นที่สุดของเครื่องพิมพ์เลย คือแกน support การขึ้นฟิล์ม ที่สามารถเปิดปิดการใช้งานได้อย่างง่าย เมื่อไม่ต้องการใช้ทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนรูปแบบการพิมพ์ โลเก็บวัสดุหน้าหลังที่ช่วยให้คุณเก็บงานได้อย่างเรียบร้อย มีแท้งพักหมึกที่สามารถรองรับการพิมพ์ที่ยาวนาน หน้าจอแสดงผลอุณหภูมิอย่างชัดเจน เพื่อควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีปุ่มปรับลมดูด เพื่อช่วยในการปรับแรงดึงของฟิล์มระหว่างการพิมพ์ และปุ่มตัดไฟที่เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน งานพิมพ์ที่ออกมาจะมีการเคลือบทองสวยเด่นทำให้งานของคุณมีมูลค่าที่มากขึ้น พรีเมียมขึ้นค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องพิมพ์ UV DTF Gold Stamp ก็สามารถเข้ามาทดสอบและสอบถามได้ที่ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปนะคะ เรารอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ